อยู่กันสบายได้แล้ว
อยู่สนามหลวงบ้านยางครับ หน้าวัดบ้านยางเนาะ <laughs> มาติดตามหน่วยนะครับหน่วยดังของบุรีรัมย์อีกหน่วยหนึ่งครับอำเภอกระสัง จำปาทองภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นงาน ฌาปนกิจนะครับก็ จะพาไปจัดอยู่ที่วัดนะครับบทวัดแล้วก็ติดต่อหน่วย นะครับของ จำปาทองภาพยนตร์นะมาเสนอฉายค่ำคืนนี้นะครับ ก็มาดูมาชมนะครับผมหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งฮะเขาว่าแรงของแรงของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ นี่ตัวแรงนะครับผม ฟาสติกนี่ ฟาสติกนะครับตามนี้โอ้โหแรงจริงๆ F หมื่นเลย สายขวาเลยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่สามแท่นหกแท่นโอ้โหสายขวา นะครับตามนี้นะ ฟาสติก F พัน เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆอยากจะดูใกล้ๆ นี่ฮะ power ตัวแรงอ่ะดูมิกนี่ จำปาทองภาพยนตร์ จำปาทองบิ๊กบิ๊กจำปาทองนะครับผม หน้าวัดบ้านยางนะครับงานฌาปนกิจนะครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะฮะ กระหึ่มแน่นอนนะครับผมกระหึ่มแน่นอน ติดตามครับ ทักทายทีมงานนะครับผม <laughs> นานๆเห็นกันที
เดลทีมงานเดล
อ่ะทีมงานเดล
ไม่คละ
ว่าไงสบายดีเนาะ <laughs> สบายดีทุกคน
ครับ
เออ
ขัดตะประเปรือ
คาตะประไอเนาะ <laughs> เนี่ย
โอ้ยมีน้ำพุ่งดับ
เจริญพุทธมนต์โอ้เจริญ <laughs> เผาแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับก็งานเป็นงานศพของ นะครับเจ้าภาพอยู่ภายในวัดนะฮะ ก็ เอามือโชเฟอร์แต่นะ
มันมันเพลง
เออ
ถึง เมียนมันเพลง
เออ จุงกะสวัสดีครับ
โอ้ครับผมครับ
เออมือดีเบิกปัวจัง <laughs> เออโชเฟอร์นะครับโชเฟอร์จำปาทองภาพยนตร์นะครับมามาพักผ่อน
อ๋อ
นะครับรถหน่วยนะฮะ ของจำปาทองภาพยนตร์คอมมานโด <laughs> หน่วยใหญ่ของจำปานะฮะ หน่วยใหญ่ของจำปาทองอันนี้ก็มาหมดครับเครื่องปั่นไฟนะฮะมาพร้อมนะครับ เป็นชุดเครื่องปั่นไฟดังแรงนะครับ ด้วย ลำโพงยี่สิบสี่นิ้ว ดอกยี่สิบสี่นิ้วเนาะ เออ <laughs> เอาพักผ่อนนะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะครับทักทายทีมงานนะครับผมวันนี้ก็มาเสร็จเรียบร้อย นะครับตั้งเสร็จเรียบร้อยก็มาคุยกันตามนะครับผมตามภาษาทีมงาน นะครับ
เออหนู
<laughs> เออ ยังอยู่กันยังอยู่กันครับยังไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> เออ
เป็นตรงนี้เฮ้ย นาที
นะ
โตเช
งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุดยอด
การชู
อืม นี่ จุดเด็ด นี่ช็อตเด็ดก็คือเนี่ย ตัวเด็ดของ จำปาทอง ลำโพงยี่สิบสี่นิ้วใช่ไหม
สี่นิ้ว
ปากยี่สิบสี่นิ้วไว้เท่าไหร่ ไว้เจ็ดจุดห้า แม่เหล็ก แม่เหล็กสามเลย จะนับเลยเนาะ
เรื่องเทียบุญเนี่ยรู้ยัง
เออสี่คนไม่ไหวเคยธรรมดาแล้วเนาะ
สมาสมาลักเกลียนี่
มือดอกจ้ะ นี่กี่วัตต์นี่ดอกหนึ่ง จำได้ไหม ใบเปื้อนนี่ ยังไม่รู้นะครับผมอายุ เห็นแต่ปากมันอยู่ตูดดูดข้างในยังไม่รู้นะครับเออ สามพัน เออ สามพันเลยนะสามพันวัตต์ เป็นครั้งแรกนะครับที่มันได้มาชมนะแต่ยังไม่ได้ฟังเสียงอ่ะ โอ้โห ดูครับ ใส่น็อตนะ หลายตัวด้วยกันนะครับกลัวหลุด นี่
ตูมวยเรื่องเทียบุญเนี่ยได้คือตูมวยดิ
นี่ สามสี่สามสิบสองข้างละสิบสองใบ
บุญเนี่ยรวมนะเว้ย
สร้างละสิบสองดอก
เจ้าไฟตะกุนเด้อ
เนี่ย
ไฟตะงวน
ใส่ตะงวน
บาท
บานบาน โอ้โห
พวกมันวัด
สุดยอดเลย เฉพาะลำโพงเลยนะโอ้ครั้งแรกเลยที่มาชมมาดูอะ เนี่ย กระหึ่มนะถาม Fc ว่าโอ้ดังดีมากเลย
นาก็กี่ได้เนี่ยตัวเธอ
เดี๋ยวรอฟังเสียงครับ วันนี้
ธรรมดาโอ้ย
สุดๆเลยนะครับผม สำหรับตัวเบสนะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังไม่รู้เข้าไปดูได้ไหม มาแล้วก็ต้องชมข้างหลังนะ นี่ อือ ตู้สุดยอด Fc บอกว่าแน่น สี่ สามสิบสองข้างละสิบสองใบนะโอ้ดังกระหึ่มเลย สะเทือนนะ นั่งคุยกับ Fc ฝั่งโน้นนะ สะเทือนเลย <laughs> สุดยอด อันนี้เสียงกลางโอ้โห อันนี้ฮอนฮอนโลนนี่ข้างข้างละข้างละกี่ปากนี่ ข้างละโลบ่ แล้วหลวงพี่
รู้เต้ลูกพี่รอยหรอ
แปดแปดสิบหก
ฮะ
จำเจ้มือแปดแปดโอ้สวัสดีครับโอ้นึกว่าผู้ใด
โอ้สวัสดีครับ อู้ มามาค้างละตอนตะเนงเองกินเรือบ
แล้วเจ้มือนี้มาทาง
มือน้อยมือเดียว
เออแปด
น่าตะเนงหนึ่ง ฮะ
แปดแปดสิบหก
เออแปดสองสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสิบหก
สิบหก อืม สิบหกข้างนอกก็สิบหก
อืม สิบหกทางโน้นก็สิบหกทางนี้ก็สิบหก
อืมก็รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันเป็นสามสิบ
สามสิบสอง
สอง
สามสิบสอง อันนี้ เสียงแหลม โอ้โหกลองละสี่
เมื่อลัง
ต้องแปดบ่เนี่ย ต้องแปดแล้วเนาะ นี่ครับผมข้างละสามกล่องด้วยกัน นะครับว่าไงทีมงานนี่ร้อน
ทีมหังทีมงานมือ
ร้อน เออสิเนี่ย เรามาเดิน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 ข้างหลังครับ เราเราเราเดินข้างหลังดีกว่านะครับว่าข้างหน้ามันสะท้อนแสงมองแรมโบ้ไม่ชัด แรมโบ้ดำ เราต้องเดินฝั่งนี้นะฮะถึงจะได้เห็นหน้าแรมโบ้ เนี่ย จอยี่สิบเมตรนะครับจอยี่สิบเมตรโอ้โห ยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรใหญ่นะ ดูไกลๆนึกว่ายี่สิบสี่เมตรเถียงกันกับ Fc สวัสดีพี่แรมโบ้ โอ้โห ชอบขึ้นแต่สวรรค์เลยเนาะ เออ ถ้างานข้างบนไม่เสร็จแกจะไม่ลงนะ อาจจะลงมาเอาของแล้วเอาขึ้นไปคืน เออ แกเล่นคนเดียวตัวจนดำหมดแล้วมองไม่เห็นถ้าถ้าถ้าอยู่หน้าจอฝั่งนู้นไม่เห็นเลยนะ ก็เลยต้องเดินมาข้างล่างใช่ไหม ฮะ อะไรกื้อบ่ <laughs> อ่าจะทำงานคนเดียวครับเมาคนเดียวขึ้นโครงคนเดียวนะครับผม ไฟไม่รู้แกโตหรือเปล่าคนเดียวอ่ะ ขึ้นไปแล้วไม่ต้องลงอ่ะ ต้องทำให้เสร็จสับเรียบร้อยค่อยลง นะครับ จอยี่สิบเมตรนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นด้วยกันนะครับ เสาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบสี่เสาจอยี่สิบเมตร นะเหล็กยันข้างหลังก็ หกเส้นโอ้เชือกสลิงอ่ะเดี๋ยว เราถอยมาอีกจะจะเห็นเชือกสลิงอ่ะหลายเส้นด้วยกัน นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าโอ้ เก้าเส้นเลยสลิงข้างหลังนะแต่ข้างหน้ายังไม่รู้นะกี่เส้น นะครับโอ้มาตรฐานนะผม ระบบป้องกันความปลอดภัยได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยตามนี้นะครับ สวยครับสวยสวย สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่เสร็จไม่ลงว่าอย่างนั้นขึ้นโครงจออะไรคนเดียวหมดนะ อ่าตอนนี้ก็จะขึ้นครูนะครับผมบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว ครับก่อนที่จะ มีการปล่อยเสียงหรือไม่ว่าอะไรทั้งนั้นครับที่ ถ้ามีการจัดก็ต้องขอขมานะครับเจ้าที่เจ้าทาง จะได้ฟังเสียงกันนะครับผม จนถึงช่วงเวลานะฮะ จะได้ฟังเสียงกระหึ่มจากจำปาทองภาพยนตร์จำปาทองคอมมานโดนะครับ อันนี้ปักหลักอยู่ที่หน้าวัดบ้านยางนะครับกับงานฌาปนกิจ นะครับผม กระหึ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับจำปาทองในชุดนี้นะครับโอ้ไม่ใช่หลายครั้งสองครั้งสองครั้งนี้มั้งนะ เออ <laughs> พูดผิดนะครับ รถหน่วยก็จอดฝั่งนี้นะเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เท่าแก่ก็ ที่จะ ลบครูแล้ว ไทย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียง อ้าวยกครูเรียบร้อยทักทายครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้ว นี่เปิดลองเสียงกี่โมง
ห้าโมงสี่สิบห้าประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเราฟังเสียงครับห้าโมงสี่สิบห้า นะครับ สะเทือนแน่นอนนะครับสะเทือนแน่นอนวันนี้ <laughs> จัดไปครับผม มองไม่ จะขึ้นผ้าคลุมบ่ ฮะขึ้นผ้าคลุมนี่ ผ้าคลุมหลังคาใช่ไหม
ขึ้นหลังคาครับ
อ๋อ เนี่ยชมการทำงานต่อนะ
เต็นท์ขึ้นหลังคา
อ๋อ
สองชั้น
นี่ เตรียมถ่าย เอาจัดเลย
รอเชือกเลยเชือกเชือกดึงเชือกดึงขึ้น
โอ้รอรอเชือกอีก
ไปโยมปีเลยแพ้
อ๋อรอเชือกรอเชือก
พี่นายมันไทยมือเด้อ
<laughs> เอา รอบังผ้าใบนะหลังคานะครับ ถ่ายทุกช็อตนะครับทุกมุม <laughs> อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมอ้าวนี่สูงสูง เนี่ยเดี๋ยวดูไกลๆก่อนนี่ครับทีมงานพร้อมแล้ว เอาดู นี่ฮะ โอ้เราเรียสามคนดึงแล้วนี่ อือนี่เรียบร้อย กันได้ดีเยี่ยมเสร็จแล้ว แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนไปได้ โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เด็กเด็กเด็ก เอาจ้องตก
เอฟ ซี มานั่งดูกันขึ้นจอของจำปาทองภาพยนตร์ <laughs> ใช่ไหม อ่าทีมงานจะขึ้นจอแล้ว เดี๋ยวเราต้องอยู่สูงๆแสงหน่อยจะเผื่อที่ มันภาพจะได้ชัดนะ นะครับผม เนี่ยทีมงานพร้อมละ เอาเอาไม่รู้ว่าขึ้นต้นไหน ขึ้นเดี๋ยวนี้บอก โอ้ยังนี่ เช็คลม
มันเริ่มมา
อืมใช่อยู่เช็คลมครับ
ห้าโมง
ห้าโมงนิดๆอ่าเตรียมมาไว้นะครับผม เดี๋ยวดูจอก่อน จอสวยๆอ่ะ อ่าลงก่อน เช็คลมก่อนนะครับผม ว่าทิศทางลมจะไปทางไหน นะครับดูตกเย็นก็จะมีลม อ่า ไปดูคืนนี้ว่ามันจะ ลมมันจะแรงหรือเปล่านะครับลองดูห้าคอยดูห้าโมงนะครับผม ทีมงานก็ลงแล้วนึกว่าจะขึ้นจอเดี๋ยวนี้นะครับเห็นศาสตร์ เห็นวางลาดอย่างดีเลยนะครับ ต้องลงมาก่อน <laughs> ดูทิศทางลมนะครับดูดูง่ายๆครับนี่ดู ธงนะครับธงมันจะปลิวอะ เฉียงเฉียงนิดนะครับคอยดูตกเย็นกว่านี้ มันจะมา แรงไหมลมอ้าวเช็ดต่อยังไม่ขึ้นเช็ด
เอาเช็ดเช็ดเช็คเสาเลยเช็คเสา
เช็ดก่อน
โดนน้ำโดนน้ำค้าง
เช็ดก่อนเช็ดก่อนนี่ จอยี่สิบเมตรนะครับผม
ร้อยยี่สิบเมตร
ทีมงานทำความสะอาดนะครับต้องดูแลนะนี่ อ่ะ รอครับรอช่วงเวลาในการขึ้นจออีกนะครับผม ขึ้นจอเรียบร้อยแล้วนะมาชมกันต่อ <laughs> เออณเวลานี้นะชมเวลานี้เนาะ ดูแสงสีอะ เอฟ ซี นะครับมารอฟังนะฮะ พิธีนะครับทางศาสนาก็พระกำลัง นะครับที่ ทำพิธีอยู่นะครับทางเจ้าภาพ นะฮะร้านค้าก็พร้อมที่จะขายแล้ว <laughs> ของเล่นเริ่มแล้วนะครับณเวลานี้ นะฮะ standby รอแล้วนะครับสำหรับ จำปาทองคอมมานโด นะฮะ โอ้มีมิก อืมผู้คนเริ่มมาจับใจใช้สอยนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับ Fc มาเราฟังแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอนะครับรอ เจ้าภาพนะครับ นี่ ของเล่นการละเล่น <laughs> ของเล่นมาเยอะแล้ว อ่ะเราฟังเสียงครับผมจาก จำปาทองคอมมานโดบุรีรัมย์นะครับ
ท่านเจ้าว่า
ลอยมา
พระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ด้วยกันแล้วกัน
คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที
ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีเสียโอนะ
มีบุญแล้ว
งานชาปนกิจคุณแม่พวงเพชรพันศรีนะฮะ
จะกลับมา
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ความผิดหวัง
ท่านมาคุยดีมากนะฮะ
กับตา
บอกว่ามีใบแจ้งความสิบเอ็ดฉบับ
ควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
เมื่อคืนอยู่สวายโสเมืองไผ่อำเภอกระสังตรงใกล้ๆตรงนี้เองนะครับ
ฉันต้องยืนมอง ลอยกระทง
วันนี้อยู่ตรงนี้บ้านยางนะฮะ ตำบลบ้านยางบุรีรัมย์บ้านเรา
ช่วยพากระทงลูกไป ลอย
สอง พระธาตุอรหันต์
ช่วยรักษา
ตำบลเมืองบัวอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ เจ้าภาพจากเกาหลีใต้จ้างจำปาทองห้าปีซ้อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านพลวงนะครับ ติดกับโรงพักห้วยราช วันที่สิบห้าเมษามาเอาอีกแล้ว เคลียร์กันเองกันแล้วกันและก็เมื่อคืนนะครับอยู่สวายสอ เจอกันอีกแล้วสิบแปดมีนาว่างั้น เทศที่ดัง สำนักสงฆ์ห้วยสวายตำบลสองชั้นบุรีรัมย์ สิบสี่อยู่บ้านว่านตำบล นะฮะ ติดกับโรงพักห้วยราช
ลูกจะกลับมา ขอแม่คง
เทคสามสี่ห้า วันที่ ยี่สิบหก กุมภานะฮะพบกับชุดใหญ่จำปาทองนะครับยี่สิบสี่นิ้วไว้ เจ็ดจุดห้า สามสิบรองอยู่ที่วัดสวายตังงวนนะฮะ ตำบล ตำบลหนองใหญ่สตึกบุรีรัมย์นะครับเจอกันที่วัดสวายตังงวน
Every day
ยี่สิบหก กุมภานะครับ
brings us into the right.
วันนี้แมวบองปูนโซเอียงกรุ๊ปลุกเคลียร์ด้วยกันแล้วกันนะ สวัสดี Fc ของจำปาทองทุกท่านนะ และก็แฟนคลับจำปาทองทุกท่านทุกคนด้วยกันแล้วกัน ฝากด้วยด้วยกันแล้วกันนะครับจำปาทองภาพยนตร์ระวังขแมรโกนขแมรของอำเภอกระสังโกนประสาทสองเอียงมา บิ๊กบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์นะครับอัญญาขอบคุณตาสุด้วยกันเลยกัน ทางเสียแอดบ้านยางเด้อกันเลยครับ แม่บ้านหมอการบังช่วยการบังโอ ทาสเลเจียขอบคุณมากมายครับ ยี่บากรวยจ้าจ้าให้ อย่าลืมกันแล้วกันนะยี่สิบหกกุมภานะครับชุดใหญ่จะมาทองลงแน่นอน เสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบสี่นี่ไว้เจ็ดจุดห้าสามสิบดอก ที่วัดบ้านสวายตะงวนนะครับ เชิญเที่ยวงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตนะฮะ ที่วัดบ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่สตึกบุรีรัมย์ สิบแปดมกราคมปีเจ็ดศูนย์ ถึงยี่สิบห้ามกราคมปีเจ็ดศูนย์นะฮะแปดวันแปดคืนนะฮะ